สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดเล่าเรื่องที่ไปกรมที่ดินเมื่อวานนะคะ ก็คือเจ้าของที่ดินโทรแจ้งมาว่าโทรมาแจ้งว่าให้ไปโอนได้เลย เมื่อวานก็เลยไปกันนะคะ พอเข้าไปถึงปุ๊บ ก็คือเจอภาษีแพงมาก ก็คือเราก็คิดไม่ถึงว่ามันจะคิดเยอะ คิดภาษีเยอะขนาดนี้ เพราะว่าเราคิดแค่ร้อยละสาม แต่อันนี้คือเป็นภาษีภาษีธุรกิจ แต่เราก็ได้คุยกันไปแล้วว่า ถ้าประมาณ สองสามพันนี่คือจะโอนเอง แต่ถ้าเกินนี้คือคุณต้องช่วย คนขายนี่ต้องช่วยเราครึ่งนึง ทีนี้พอไปถึงขนาดว่าเขียนว่าซื้อขายกัน ห้าหมื่นนะคะ ก็คือเนื้อที่ไม่เยอะ เนื้อที่แค่ร้อยกว่า ร้อยสี่สิบตารางวา ก็ ก็คือเราซื้อขายกันในราคา ห้าหมื่น แต่ภาษีนี่ หกพันเจ็ดร้อย ก็เลยคิดหนักเลย ก็เลยไป ก็เลยหันไปคุยกับเจ้าของที่ดินนะคะ คนขายว่า เราโอนคนละครึ่งกันนะ เพราะว่าตอนแรกที่คุยกันก็คือ ถ้าไม่เกิน สองสามพัน นี่คือพี่จะจ่ายเอง แต่ถ้าเกินนี้ก็ต้องช่วยกัน ก็ยังโชคดีที่ว่าน้องเขาก็โอเคตามนี้ เพราะเขาน่าจะรู้ตัวตั้งแต่แรกว่าเขาซื้อที่ดินมาไม่ถึงห้าปี แค่ไม่ถึงปีด้วย แล้วเขามาขายต่อ ทีนี้พอเรารับซื้อก็เหมือนกับว่าเราต้อง ต้องคิดเป็นภาษีธุรกิจไปเลยอะเนาะ ก็เลยจากที่ว่า หกพันเจ็ดร้อย ก็เลยโอนคนละครึ่งคือ สามพันสามร้อย ก็เลยฝากบอกเพื่อนๆนะคะว่าถ้าจะซื้อที่ดินเนี้ยก็ต้องดูด้วยนะคะว่าเขาครอบครองที่ดินเกินกี่ปี ถ้าห้าปีขึ้นนี่คือคิดไม่แพงนะคะ คือร้อยละสองหรือร้อยละสามจุดสาม แต่นี่คือซื้อครอบครอง ซื้อที่ดินและครอบครองไม่เกินไม่ถึงห้าปีนี่ก็คือเป็นภาษีธุรกิจ เพราะว่าเหมือนว่าซื้อมาขายไปนะคะ ทีนี้ก็เลยจำเป็นต้องจ่าย โอเคค่ะ วันนี้ก็มาคุยแค่นี้แหละ แค่นี้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพามาดูสวนใหม่นะคะ ที่เพิ่งโอนไปเมื่อวัน วันก่อน เมื่อวันที่หนึ่งนี้เพิ่งไปโอนมานะคะ เพราะว่าเรามาจำตั้งนานแล้ว เรายังไม่มีโฉนด ตอนนี้คือได้โฉนดเรียบร้อยแล้วก็ไปโอนมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าคุณแฟนเขาบอกว่า เขาไม่อยากให้ใครมาอยู่ใกล้มากไป ก็เลยต้องซื้อไว้ เป็นพื้นที่เล็กๆนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบ ตารางวา ตอนที่ว่ามัดจำก็มาปลูกต้นไม้ไว้ ก็มีต้นทุเรียน สองสามต้น ละมุด แล้วก็ต้นไม้ป่า ที่คนเก่าเขาปลูกไว้นะคะ วันนี้เราก็คือทำกันเอง ต้นไม้ตายไหมครับ ตอนนี้ก็ต้องเดินไกลหน่อยใช่ไหม
ใช่
จากที่ว่ามีฝั่งนู้นแล้ว จะไม่เอามากกว่าเดิมใช่ปะ ก็ต้องมาดูแลที่นี่อีก เพราะว่าจะให้ว่างเปล่าโดยที่ไม่ปลูกต้นไม้ก็ไกลอยู่ ก็เลยเอาพวกต้นฝรั่งต้นชมพู่ ต้นที่ว่าปลูกง่ายหน่อยมาลง ก็เนื้อที่ไม่เยอะนะคะ แต่ก็เหนื่อยอยู่เนาะ โอเคค่ะ วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ